สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับ Black Desert Online กับคลิปวิธีการจบการศึกษาล่วงหน้าของ เซิร์ฟซีซั่น Plus นะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมค่ะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ donate ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับแม่บ้านมากๆเลยนะคะ โอเค วันนี้นะคะเราก็จะมาจบการศึกษาล่วงหน้าของซีซั่น Plus กันเนาะ มันมาแล้วนะคะวันที่ 14 ตุลาคม ก็ ต้องขอบอกก่อนว่าการจบการศึกษาล่วงหน้านะคะ ไม่ใช่การบังคับแต่อย่างใด แต่สิ่งที่เราจะต้องรู้ถ้าหากเราอยากจะจบการศึกษาแล้วนั้นมีอะไรบ้างก็มาดูกันค่ะ โอเค อย่างแรกเลยนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องสำเร็จเงื่อนไขของเขาก่อน ซึ่งก็คือตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าถ้าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อบัตรผ่านผู้ดำก็ตามนะคะ เราจะต้องสำเร็จ quest ตรงนี้ให้เสร็จก่อน แล้วก็รับทุกอย่างให้ครบก่อนนะคะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือจะต้องไม่มีนาฬิกาภูคาอยู่ในตัว ซึ่งก็คือนาฬิกาภูคาเราสามารถไปรับกับภูคาได้นะคะ มันจะมี quest ขึ้นมาให้อยู่ ทีนี้แม่บ้านรับมาแล้วเนาะ แต่ว่าแม่บ้านจะไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าแม่บ้านไม่รู้จะก๊อปให้ตัวไหนแล้วถ้าใครอยากรู้ว่านาฬิกาจับเวลาของภูคาทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นคลิปที่เคยทำไว้ให้ตรงมุมขวาบนนะคะโอเค ทีนี้แม่บ้านจะไม่ได้ใช้นะคะ กรณีที่ถ้าเราไม่ใช้หรือไม่รู้จะเอาไปให้ตัวไหนจริงๆ ก็ให้โยนทิ้งไปเนาะ แบบแม่บ้านโยนทิ้งไปได้เลย แม่บ้านก็จะโยนทิ้งไปเลยนะคะ โอเค สิ่งต่อไปนะคะที่จะต้องรู้ก็คือ ซีซั่น plus นี้นะคะ เราก็ได้รับรางวัลเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะจบก่อนหรือจบหลังก็ตามเนาะ แต่ว่าก็จะมีเวลาของซีซั่น plus จนถึงวันที่ 1 ธันวาคมนะคะ อันนั้นเขาก็จะบังคับจบ ซึ่งเดี๋ยวแม่บ้านก็จะมาแจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้แบบจบก่อนนะคะ แต่เรามาต่อกันนะคะ ทีนี้คนที่จะจบก่อนนะคะ ก็อย่าลืมมารับ quest ตรงนี้ด้วย ก็จะเป็นรางวัลพิเศษซีซั่นความฝันแห่งช่วงพระอาทิตย์นะคะก็อันนี้นะคะ เราจะได้รับใบแลกเปลี่ยนรางวัลซีซั่นมาเนาะ ก็รับซะก่อนเลยจะได้ไม่ลืมนะคะ เงื่อนไขอันนี้มีแค่ตัวละครซีซั่น plus level 20 ขึ้นไปเท่านั้นเองนะคะ ก็สามารถแลกเปลี่ยนได้เลย โอเค ทีนี้แม่บ้านได้มาแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวอันนี้จะขออนุญาตพาไปดูเลยนะคะ เอ๊ะ ใบหายไปไหนเย้ว โอเค ก็จะพามาดูตรงไม่ใช่อันนี้นะคะ แม่บ้านจะพามาดูอันนี้ว่าเราสามารถแลกได้ทุกอย่างเลยนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นแล้วไม่รู้จะแลกอะไรนะคะ จะแนะนำเป็นของอันนี้ค่ะ ซีซั่นฤดูร้อนก็คือสร้อยคาปูเทียวีเนาะ เพราะว่าอันนี้คุ้มค่าสุดแล้วนะคะ แต่ถ้าเคยแลกไปแล้วก็ลองดูละกันว่าอยากได้อะไร แต่จะไม่แนะนำดาวของเพเร่สักเท่าไหร่นะคะ มันไม่ค่อยแม่บ้านคิดว่าแลกเป็นประดับน่าจะคุ้มกว่า แล้วก็ของซีซั่นพลัสรอบนี้ก็ให้เป็นเฟล100ด้วยนะคะ ทีนี้ก็เลือกดูได้เลยว่าจะแลกอะไรดี ส่วนแม่บ้านก็ เลือกยาก ไม่รู้อาจจะย้อนไม่เอาประดับไม่ก็อาจจะเอาเฟลเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ทีนี้ก่อนจบการศึกษานะคะ มีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกไว้ก่อนเลยก็คือ อย่าลืมขายหรือเอาหินดำแห่งกาลเวลาไปแลกเฟลก็ได้เนาะก็คือถ้าเกิดไม่คิดจะเอาเฟลแล้วก็จะแนะนำให้ขายไปนะคะ เพราะว่าขายแล้วเป็นเงินได้เยอะมากๆเลยนะ ทั้งแร่ทูบัลล่าแล้วก็หินดำเวทมนต์ฟอกบริสุทธิ์นะคะ ขายทิ้ง NPC ไปได้เลยนะคะ ก็จะได้เงินมาเป็นจำนวนนึง เอาไปตั้งตัวได้เลย ถ้าเรายิ่งมีหินเยอะเนาะ ก็คือหินที่เหลือเนี่ยอย่างที่บอกก็คือ ถ้าไม่ได้เอาไปแลกเป็นเฟลนะคะ ให้ขายทิ้งได้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าเราคิดว่าเราพร้อมแล้วนะคะ แบบมีวีทั้งตัวแล้ว พร้อมแล้วฉันอยากจะจบการศึกษาแล้ว ฉันไม่อยากเล่นเซิร์ฟซีซั่นอีกต่อไปแล้วนะคะ ก็มาพร้อมกันเราจะมาจบการศึกษาล่วงหน้ากันนะคะ ทีนี้ เมื่อจบการศึกษาออกไปแล้วนะคะ จะไม่สามารถกลับมาเล่นเซิร์ฟซีซั่นได้แล้วเนาะ ก็มาหาผู้ค้านะคะ มาที่เซิร์ฟเวอร์ปกติเลยก็ได้แบบอย่างมาเซิร์ฟเวอร์ธรรมดาที่ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ซีซั่นนะคะ แล้วก็จิ้มไปเลยนะคะ สนทนา แล้วเขาจะชี้ให้เราไปหาน้องคนนึง ซึ่งวิธีการจบการศึกษาก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะคะ โอเค จะพาให้ไปหา NPC ตัวหนึ่งนะคะ เพื่อคุย เราก็วิ่งตามเส้นไปเลยจ้า
สวัสดีจ้าน้อง
นี่ คนนี้เอง NPC เลรานะคะ ก็สำเร็จเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นในทางแยกของการเลือกนะคะ คุยเสร็จเขาจะให้เรากลับไปคุยกับผู้ค้านะคะ เราก็จะลองจิ้มดูตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะวิ่งกลับไปเลยก็ได้นะคะ ไปหาผู้ค้านั่นเอง ซึ่งการจบการศึกษาล่วงหน้าเนาะ แนะนำให้วิ่งมาที่เวเรียเลยนะคะ เพราะว่า NPC เรรามีอยู่ที่เฉพาะเวเรียเท่านั้นเนาะ สรุปก็คือต้องมาจบที่เวเรียนั่นแหละ กลับมาแล้วนะคะ ก็เลือกสนทนาได้เลย เดี๋ยวนะ ทำไมแม่บ้านยังมีไอ quest นี้อยู่อีก <laughs> โอเค นี่นะคะ สำเร็จเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นสู่โลกที่กว้างใหญ่และโหดร้ายกว่าเดิม ฉันอยากจะจบการศึกษาแล้วล่ะ โอเค ได้ใบมาแล้วนะคะ เราจะได้รับใบรับรองชื่อเสียงนักผจญภัยก็คือถ้าใครยังไม่ได้ย้ายเซิร์ฟก็คือย้ายไปเซิร์ฟเวอร์อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกแล้วก็จิ้มได้เลยนะคะ โอเค เราทำทุกอย่างครบเรียบร้อยอะไรแล้วเนาะ โอเคอ่ะ ไป ลุย ปริง ทีนี้แม่บ้านก็จะกลายเป็นตัวธรรมดาไปแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ quest อะไรยังทำไม่เสร็จก็โยนทิ้งไป โอเคเรียบร้อยค่ะ นี่แม่บ้านก็ได้รับของมาแล้วนะคะ เรียบร้อยเปิดห่อกันเลย ชวิงนี่ได้ชุดได้อะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ ตามนี้แล้วก็ได้ใบแลกเปลี่ยนอ้าวช่องเต็ม <gasps> ไม่นะทุกคนช่องเต็มอ่ะ โอเคค่ะ ก็แค่นี้เองเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนของกันนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะลองเปลี่ยนไอ้นี่ก่อน หาเสื้ออยู่ ที่ไม่ใช่ประดับอ่ะเดี๋ยวลองกดเปลี่ยนรองเท้า เราก็จะเปลี่ยนของบัลล่าเป็นของธรรมดาได้แล้วนะคะ แล้วเมื่อเราเปลี่ยนเป็นของธรรมดาปุ๊บ เราก็จะสามารถโอนไปให้ตัวไหนใส่ก็ได้ หรือถ้าเราก็อยากให้น้องตัวเดิมใส่ก็ได้เหมือนเดิมนะคะ ช่องเต็ม ให้ตายเถอะ เดี๋ยวเอาถุงมือต่อ ประมาณนี้นะคะ <coughs> อันนี้มันจะขึ้นตัวแดงเพราะแม่บ้านยังไม่ได้แปลงสภาพนะคะ โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ ทีนี้ สำหรับใบอันนี้นะคะ ใบรับรองกลุ่มการค้าอีกาดำเนี่ย ไม่ว่าคุณจะจบการศึกษาหรือไม่จบก็ยังสามารถกดคุยได้ปกติเนาะ ก็คือแต่ของวันนี้แม่บ้านรับไปแล้วนะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้แม่บ้านก็สามารถมาคุยกับ ผู้ค้าได้อีกนะคะ อันนี้ก็อย่าลืมเนาะ เพราะว่ามันได้ เป็นกล่องสุ่มอันนี้นะคะ ก็คือสามารถคุยได้เรื่อยๆจนกว่าใบจะหมดเลยนะคะ นี่อันนี้ที่เปลี่ยนแล้วก็คือเห็นปะ DP ก็จะขึ้นแต่อันอื่นอันนี้คือแม่บ้านยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะแดงเถือก แบบนี้นะคะเดี๋ยวแม่บ้านต้องไปเคลียร์ช่องก่อนนะคะทุกคน โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะให้กับคนที่อยากจะกำลังจบการศึกษาล่วงหน้าของ ซีซั่นพลัส นะคะ โอเค ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าเนาะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย